สวัสดีทุกคน นี่ดูเขาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วทุกคน นี่บรรยากาศท้องทุ่งนานี่มันสวยงามซะจริงๆ มาวันนี้พี่แม็กเตรียมจอบมาเดี๋ยวจะมาเอาฟางไปเพาะเห็ดกันทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะเพาะเห็ดฟางกินกันซะหน่อย นี่ฟางเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน โอ้โหสวยๆสดๆทั้งนั้นเลยอ่ะมาว่าแล้วก็ลุยเลยทุกคนนี่โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยนั่นมันอะไรทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ว้าวนี่ โอ้โหนี่มันรถของเล่นนี่ทุกคน นี่ดูสิเดี๋ยวเอาฟางออกก่อนแหมมันคืออะไรโอ้อันนี้ก็จะเป็นรถดันดินหรือว่ารถเกลี่ยดินนะทุกคนนะนี่ล้อทรงสามเหลี่ยมแบบนี้มันแรงทุกคนนี่ของจริงดูเลยแรงแค่ไหน นี่ดินก้อนใหญ่ๆดินภูเขานี่ดันสบายๆเลยโอ้โหนี่จะมาเอาฟางเจอของเล่นทุกคนอ้าวมันเก็บกลับบ้านด้วยเลยทุกคนว้าวโอ้โชคดีจริงๆเลยเช้านี้นี่โอ้นี่ตรงนี้มีอีกชิ้นหนึ่งทุกคนนี่ดูก่อนโอ้อันนี้ก็จะเป็นรถตักดินล้อยางทุกคนนี่รถตักดินล้อยางของจริงนี่คันใหญ่เบิ่มเทิ่มเลยนะทุกคนนะนี่ดูตักทีนี่เกือบเต็มรถดำเลย <laughs> นี่โอ้โหคันเบ้อเร่อเบ้อล่านี่โอ้มีลานด้วยทุกคนนี่หัวสั่นติ๊ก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 เลย <laughs> นี่หัวสั่นเป็นไก่จิกข้าวสารเลยไหนดูสิมีอีกไหมมีชิ้นอื่นอีกไหมโอ้ยนี่ทุกคนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน <laughs> นี่สีส้มหรือสีแดงไม่รู้ <laughs> แป๊ดเลยทุกคนนี่อ๋ออันนี้ก็จะเป็นรถดำนะทุกคนนี่รถดำที่เขาใช้งานทั่วไปในบ้านเรานะนี่มีงานถมที่ถมถนนใช้ดินถมเยอะๆก็ต้องใช้เจ้ารถดำนี้ขนไปทุกคนนี่เทดินถมเลยอ๋อไหนมีลูกเล่นอะไรบ้างยกดำได้เปิดท้ายได้มีลานไหมไม่มีลานทุกคนอ่ะไม่เป็นไรสวยดีมาชิ้นต่อไปทุกคนนี่ต้องหาดูดีๆนี่ขออนุญาตใช้เท้าเคลียร์นะทุกคน <laughs> นี่เจออีกแล้วโอ้โหชิ้นนี้ชิ้นใหญ่เลยทุกคนโอ้อันนี้ก็จะเป็นรถดันดินหรือว่ารถเกลี่ยดินเหมือนคันเมื่อกี้นะทุกคนแต่อันนี้มันเป็นล้อแบบตรงเนาะเมื่อกี้ล้อแบบสามเหลี่ยมทุกคนนี่ไว้เกลี่ยดินดันดินให้เรียบทุกคนนี่เวลาถมที่ถมถนนรถดำมาเทดินก็ต้องใช้เจ้านี่ดันเกลี่ยดินอ่ะเอากองไว้รวมกันไว้ตรงนี้กันอ่ะอีกมันต้องมีอีกทุกคนนี่ ไหนดูสิ มีอีกไหม นี่อีกชิ้นหนึ่งทุกคน นี่อีกชิ้น โอ้โห ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ ชิ้นยาวเลยทุกคน นี่ อันนี้เขาเรียกว่ารถเกรดเดอร์นะทุกคนนะ นี่ หรือว่าบ้านเราเขาเรียกรถเกรดธรรมดานี่ โอ้โห นี่คันยาว ทำหน้าที่คล้ายๆ เหมือนคันเมื่อกี้เลยทุกคน นี่ใช้เกลี่ยดินให้เรียบ <laughs> นี่ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ทุกคน โอ้ คันใหญ่เลยนี่ มีผานเหล็กตรงกลางไว้เกลี่ยดิน อ๋อ ไหน โอ้ มีลานด้วยทุกคน โอ้โห คันใหญ่มีลานด้วย สุดยอดเลยนี่ แจ๋วแจ๋ว โอ้ คันนี้สุดยอดเลย เก็บไว้ดีๆ ทุกคน <laughs> นี่ ดูต่อ หาต่อ มีอีกไหม นี่ นี่ เจอแล้วทุกคน นี่ เจออีกชิ้นหนึ่งแล้ว สีแดงแป๊ดเลย อันนี้ก็จะเป็นรถบันไดดับเพลิง นี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน มีเพลิงไหม้ที่ไหนที่ตึกสูงๆ นะ เขาจะใช้แบบนี้ทุกคน นี่ ยืดบันไดขึ้นไปแล้วก็พ่นน้ำดับเพลิง โอ้ คอยาวเลยทุกคน นี่ ตึกสูงๆ นี่ขึ้นได้สบายๆ แน่ ยืดได้หดได้ นี่ เจ้ารถบันไดดับเพลิง นี่ เก็บเลยทุกคน อ่ะ มารวมกันไว้ตรงนี้ นะ ยังไม่หมด นี่ มีอีก มีอีก โอ้ คันนี้สวยเลยทุกคน อันนี้เขาเรียกว่ารถกึ่งพ่วงหรือว่ารถหัวลากนะทุกคนนะ นี่ ของจริงมันก็จะเป็นแบบนี้ คันใหญ่แรงเยอะทุกคน นี่ ดู ลากไม้ซุงทีเต็มคันรถเลย แน่ ตู้คอนเทนเนอร์ก็ลากได้ ส่งสินค้าได้ทีละเยอะๆ เลย โอ้ มีลานด้วยนะทุกคนนะ โอ้ ลายไฟลายสวยด้วย เท่ด้วยคันนี้ <laughs> เอารวมกันไว้ตรงนี้ก่อน มีอีกไหม มีอีก มันต้องมีอีก นี่ อีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นรถดำที่เขาใช้ในงานเหมืองนะทุกคนนะ นี่ ของจริงก็คันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยทุกคน นี่ อยากรู้ว่าคันใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวจะให้ดู ให้ดูใกล้ๆ นี่ดู นี่คนเดินเข้าในซอกล้อได้เลยทุกคน โอ้โห เฉพาะล้อนี้สูงท่วมหัวเลยทุกคน <laughs> นี่เจ้ารถดำยักษ์ก็ใช้ในงานเหมืองเท่านั้นนะทุกคนนะ ข้างนอกวิ่งไม่ได้ <laughs> วิ่งทีนี่เต็มสองเลนเลย อ่ะ มาดูอีกทุกคน หาดูให้ทั่ว นี่ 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 เจออีกแล้ว โอ้โห นี่ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่เลย นี่ พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม อันนี้ก็จะเป็นเจ้ารถแมคโคร นี่ทุกคน นี่ รถแมคโคร นี่ อันนี้งานขุดขยายคลองชลประทานทุกคน นี่ โอ้โห ลึกด้วย ใหญ่ด้วยทุกคน เจ้ารถแมคโครทำหน้าที่ขุดดิน นี่ ขุดแบบนี้ นี่ หมุนขวาได้ ซ้ายได้ โอ้ มีล้อข้างล่างทุกคน มีรางไหม อ๋อ มีล้อหน้าทุกคน นี่ ล้อนี่ นะ โอ้ ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ทุกคน โอ้ สุดยอดเลย วันนี้เจอแต่ชิ้นใหญ่ๆ ไหน มีอีกไหม หาให้ทั่วทุกคน โอ้โห วันนี้สุดยอดเลย นี่ โอ้ คันนี้สีสวยเลย อ้อ ไม่ใช่รถ โอ้ นึกว่ารถ อันนี้ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ทุกคน นี่ เฮลิคอปเตอร์พาณิชย์แน่ ไปไหนมาไหนรวดเร็วทุกคน นี่ ไม่ต้องติดไฟแดง วิ่งเหาะข้ามไปเลย <laughs> นี่ เจ้าเฮลิคอปเตอร์ นี่ข้างบนหมุนได้ทุกคน โอ้ สวยน่ารักดี อ่ะ มา เก็บ รวมกันไว้ โอ้โห ได้หลายชิ้นเลยทุกคน ไหน มีอีกไหม ดูดีๆ ดูให้ดี ต้องดูให้ดี นะ โอ้ ไม่มีแล้วทุกคน หมด เอาละ โอ้โห แค่นี้ก็สุดยอดละ โอ้โห เช้านี้สุดยอดจริงๆ เลยนี่ นี่รถเกรด นี่ รถดับเพลิงแมคโคร โอ้โห หลายชิ้นเลยทุกคน นี่ ว่าจะมาเอาฟางไปเพาะเห็ดซะหน่อย อ่ะ เรื่องฟางเอาไว้ก่อน <laughs> เจอของเล่นของชอบ เอาละ สำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวไปหาถุงพลาสติกมาใส่ก่อนนะทุกคนนะ นี่เอากลับบ้านให้หมดเลย <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ